ผู้
ท่านประธานครับ
ครับเดี๋ยวเป็นการกล่าวถึงบุคคลภายนอกและไม่อยู่ในนี้กันผมว่าพอพอแล้วครับคุณชนะขอขอนะครับได้แล้วครับเดี๋ยว
ต้องหา การที่ชาวชนเผ่าพื้นเมืองนะคะและชาวชาติพันธุ์นะคะมีสิทธิเสรีภาพ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการประท้วงคุณชนะครับมันไปไกลฮะไปวาระที่หนึ่งครับ
เพื่อนสมาชิกคนนี้ฮะ คือถ้าเท่าที่ผมฟังนี่คืออภิปรายในวาระที่หนึ่งอยู่นะครับ
ชนะคิดว่าเข้าใจแล้วที่คุณชนะพูดครับ
ค่ะดิฉันจบได้ใช่ไหมคะท่านประธาน
ครับขอขอขอจบได้แล้วครับผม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 วินิจฉัยแล้วนะครับสองครั้งแล้ววินิจฉัยคุณชนะความจริงคุณก็อภิปรายดีแต่ว่ามันอยู่ในวาระสองผมอนุญาตได้แค่นี้ครับไม่ไม่อนุญาตต่อครับไม่อนุญาตครับผมไม่อนุญาตเข้าใจไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อไม่ไม่ประธานไม่อนุญาตก็คือคุณต้องนั่งลงแล้วนะครับนะอันนี้เราต้องใช้บังคับข้อบังคับการประชุมนะครับนะคุณคุณไม่ต้องถามคนอื่นครับเป็นไปตามข้อบังคับเมื่อประธานวินิจฉัยว่าจบอภิปรายพอแล้วก็ต้องพอนะครับไม่มีการอย่างอื่นแล้วครับ